แต่เราบ่เห็นดอกว่าเพิ่นปฏิบัติจั่งใด แต่ว่าผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ บรรดาเทวบุตรเทวดา บรรดาเจ้าภูมิเจ้าที่ บรรดาพญานาคทั้งหลายเนี่ย เพิ่นเห็นเพิ่นฮู้ และเพิ่นฮู้มาตลอด ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าปฏิบัติจั่งใด ฮีตคองของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ถูกต้องสมัยพุทธกาล ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นปฏิบัติถูกต้อง ตามแนวทาง ตามคันลอง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาผู้มีกายทิพย์บรรดาผู้มี ใจเป็น ศรัทธาแต่กายเขาเจ้าบ่เป็นกายหยาบคือจั่งแต่เฮา เขาเจ้าสิฮู้จัก ผู้นั้นปฏิบัติถูกผู้นี้ปฏิบัติบ่ถูก ผู้นั้นปฏิบัติแม่นปฏิบัติบ่แม่น อันนั้น เมื่อเฮาเห็น เกิดความศรัทธา อยากเฮ็ดคือเพิ่น แต่ก็บ่มีวาสนา เพราะเจ้าของนี่บ่แม่นมนุษย์ เพิ่นจั่งค่อยว่า มนุษย์ เป็นเพศอันสูงสุด เป็นเพศอันสูงสุด ปฏิบัติเอาความดีปฏิบัติโดยศีล ปฏิบัติเอาบุญปฏิบัติโดยการให้ทาน ใส่บาตรหยาดน้ำ สร้าง กองกฐินกองผ้าป่า คือจั่งที่เราเห็นตัวอย่างนี่ล่ะ แล้วก็ปฏิบัติโดยการภาวนา ก็เป็นลำดับลำดับไป บรรดาเทวดาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหม พญานาค ผู้เพิ่นมีกายทิพย์เพิ่นเฮ็ดคือไทเฮาบ่ได้ เพิ่นก็ได้แค่มา อนุโมทนา มาอนุโมทนา กับไทเฮา เฮาจึงได้ บอกกล่าวเพิ่น บอกกล่าวเป่าร้อง นั่นแหละความศรัทธาในขณะนั้นศรัทธาอีหลีศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จังว่า แม่ใหญ่เพิ่นไปเห็นมือนิมนต์มือไปนิมนต์เพิ่นยังว่าคือเฮ็ดใหญ่เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แต่เฮ็ดเอาเองพร้อม เฮาก็ว่า แต่ครั้งยังบ่ทันได้เป็นคนอยากเฮ็ด แต่มันบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ มันบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ก็จังค่อยเมื่อมีโอกาสได้เฮ็ด เอาให้มันคักๆโลดเฮ็ดซ้ำซ่าตายว่าซั่นซ้ำซ่าหมดลมหายใจ มันมาได้เฮ็ดยามเฒ่าก็ต้องเฮ็ดยามเฒ่ามันตอนยังหนุ่มอยู่อยากเฮ็ดอยู่แต่มันบ่มีแนว มันบ่มีทุนพอจะได้เฮ็ด มัน บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้ พอดีมาอยู่ กลางทง มีหน้าก็เอาหน้านี่ล่ะเฮ็ดวัด ขอบว่าอยากเฮ็ด ขอบว่าอยากเฮ็ดเอาหน้าพ่อหน้าแม่ ยกเฮ็ดวัด เอานามสกุลนี่ล่ะมอบให้เป็น นามสกุลก็ยังยกเฮ็ดวัดยกให้วัด ชาติสมบัติก็คือนามสกุล ยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนา ด้วยความมุ่งหวังตั้งใจ อยากให้ได้บุญอยากให้ได้กุศล ย้อนว่า ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนี่ย บ่สามารถ สิประกอบกิจประกอบการ อันใดก็ตามสร้างให้มันเป็นบุญได้ เพิ่นสิมาเอาบุญนำเฮาก็ได้แต่เพียงอนุโมทนา การอนุโมทนาบุญ มันก็บ่ได้ 100% คือผู้เฮ็ดบุญ การ ปฏิบัติ ในทางเป็นบุญเป็นกุศล มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยพวกเราทั้งหลายสามารถปฏิบัติได้สามารถเฮ็ดเอาได้ บรรดาผู้มีกายทิพย์ผู้มีใจทิพย์ทั้งหลาย เพิ่นก็เป็นแต่เพียงอนุโมทนา กองบุญนี่ บ่แม่นธรรมดาผลบุญนี่ก็บ่แม่นธรรมดา กองบุญกองนี้ที่ตั้งอยู่ต่อหน้าแท้เฮา สามารถส่งผลให้ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่เฮา ยกเพิ่นขึ้นเป็นประธาน เฮ็ดบุญกฐินเพื่ออุทิศให้ผู้นั้น เฮ็ดบุญกฐินเพื่ออุทิศให้ผู้นี้ คำว่ากฐินนี่มันเฮ็ดยาก ปีหนึ่งก็ได้เทื่อเดียว ผ้าป่าเฮ็ดคู่มื้อก็ได้ทอดผ้าป่าได้คู่มื้อได้คู่อาทิตย์ได้คู่เดือนได้คู่ปีได้ตลอดในพรรษานอกพรรษาได้เบิด แต่ว่ากฐินเพิ่นจำเพาะ แค่ หลังออกพรรษาเดือนหนึ่งเด้อ ผู้ใดอยากเป็นบุญกฐินก็เตรียมตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา ภาวนาจองกฐิน เพิ่นให้เวลาเท่านั้น วัดหนึ่งก็รับกฐินได้แค่เทื่อเดียว บ่แม่นกองเดียวเด้ วัดหนึ่งรับกฐินได้แค่เทื่อเดียว หลังจากทอดกฐินแล้ว เอามาถวายใหม่ ก็ได้แต่เพียงว่าเป็น กองบุญหรือเป็นกองผ้าป่า เมื่อ เฮาตั้งจิตตั้งใจ สิเฮ็ดบุญแล้วก็อุทิศ ให้แก่ผู้ล่วงลับไป ในนามว่าเฮ็ดบุญกฐินหาผู้นั้น เฮ็ดบุญกฐินหาผู้นี้ ถ้าแม่นว่า ญาณวิถี หรือดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงวิญญาณ ของคุณพ่อคุณแม่ ของลูกของหลานของไผก็ตามสร้างเกี่ยวเหยเกยหัก ผู้เป็นเจ้าของกองบุญนี้ ได้ยินได้ฟัง อนุโมทนาสาธุนำ พระอานิสงส์อานิสงส์ ก็สิเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น อย่างมากมายก่ายกอง ถามว่า ในขณะที่เฮาบ่เฮ็ดบุญไปให้ เพิ่นอาศัยจังใดอยู่ อาศัยหยัง เพิ่นจังค่อยสามารถอยู่ได้ เพิ่นคือบ่ได้ไปเกิด เพิ่นคือบ่ได้ไปจุติ ในทางพระศาสนาเพิ่นบอกว่า ดวงจิตดวงวิญญาณ หลังจากที่ละจากธาตุจากขันธ์ ลมหายใจขาดแล้วอาศัยบ่ได้ร่างกายแขนขา ตาหูจมูกอันนี้ อาศัยบ่ได้แล้ว ก็ต้องล่องลอยไปตามบุญตามกรรม ตราบใดที่ยังบ่ทันได้รู้จักว่าเจ้าของตาย บางเทื่อดวงจิตดวงวิญญาณเกี่ยวเนื่องวนเวียน อยู่นำหัวนำสวนเกี่ยวเนื่องวนเวียน อยู่นำรถเลียนเกียนล้อนำเฮือนนำซ่าน จนกว่าสิรู้จักว่าเจ้าของตาย 3 มื้อหลังจากลมหายใจออกจากร่าง คนผู้นั้น หรือสรรพสัตว์เหล่านั้น บ่รู้จัก ว่าเจ้าของตาย ยังอยู่ในสภาพ เดิมๆคือเก่า บางคน